ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ My นาฬิกา Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะได้เจ้าตัว Tudor Black Bay มานะครับ ซึ่งก็เป็นตัวขอบสีแดงนะครับ รหัสของเขาก็คือ 7941A1A0RU รหัสจะยาวมากนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ที่มาแทนตัวเก่า ซึ่งเขาก็ทำตัวเรือนเนี่ยบางลงนะครับ ตัวเก่าเนี่ยมันก็จะหนากว่านี้นะครับ ผมเคยรีวิวตัวสายสแตนเลสไปแล้ว วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวสายยางดูบ้างนะครับ ของเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เจ้าตัวขอบแดงตัวเนี้ยไม่ค่อยมีนะครับ นี่ไม่มีวันที่นะครับ เป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ ไม่มีวันที่นะครับ แล้วก็กระจก sapphire ทรงโดมนะครับ กันรอยขีดข่วน ทรงจะเป็นแบบแนววินเทจนะครับ นาฬิกาก็จะดูแนวคลาสสิกหน่อยนะครับ กันน้ำ 200 เมตรนะครับ สายยางนะครับ ราคาเขาก็ 165,600 ราคาในปี 2024 นะครับ ถ้าเกิดปีอื่นเนี่ยก็ต้องเช็คกันตามปีนะครับ เพราะว่าราคานาฬิกาสวิสเนี่ยขึ้นทุกๆปีนะครับ นี่นาฬิกาออโต้นะครับ เป็นสายยางเนี่ยข้อดีของเขาก็คือมันจะเบามาหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่แบบออกแนวลุยๆได้นะครับ เบาด้วยนะครับ นี่เลย ข้อมือผมก็ 6 นิ้วครึ่งนะครับ ใส่มันก็จะดูแบบโอเคโอเค ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยรหัสเครื่องเขาคือ MT 5602นะครับ ฝาหลังเป็นฝาหลังทึบนะครับ ตัว buckle เขาเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ นี่นะครับ ปรับสายได้นะครับ เม็ดมะยมเกลียวนะครับ ต้องคลายเม็ดมะยมก่อนนะครับ ถึงจะดึงมาตั้งเวลาได้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ diameter ของเขาก็อยู่ที่ 41 มิลนะครับ ความหนาก็อยู่ที่มาสัก 13 มิลนะครับ ส่วนหัวสายก็อยู่มาสัก 21 มิลนะครับ คือเหมาะกับแนวสายสปอร์ตนะครับ ใครชอบแนวนาฬิกาสายสปอร์ตก็ตัวนี้ได้เลยนะครับ นาฬิกาสวิสนะครับ เจ้าตำรับแห่งการทำนาฬิกาอยู่แล้วประเทศสวิสนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวพรายน้ำว่าพรายน้ำเขาเป็นยังไงนะครับ นี่พรายน้ำเขาก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ตัว marker เนี่ยที่ 12 นาฬิกาสวยนะครับ แล้วก็เข็มชั่วโมงก็สวยมากนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ